สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรประภา สกุลกิจคุณากร วันนี้เราจะมาวิจารณ์การแสดงกันค่ะ ซึ่งการแสดงที่เราจะเอามาวิจารณ์ในวันนี้นะคะ คือการแสดงฉุยฉาย Powerpuff Girl ค่ะ โดยผู้แสดงนะคะ คือนางสาวพัชรพฤกษ์ ภักจรูน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะศิลปศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ และผู้ที่สร้างสรรค์การแสดงนี้ก็คือ โดยการแสดงชุดนี้นะคะ มีแนวคิดมาจากการ์ตูนเรื่อง Powerpuff Girl ค่ะ ทั้งด้านความน่ารัก ความสดใส และตัวการ์ตูนนี้นะคะ ยังมีความแข็งแรงและกล้าหาญอยู่ด้วยค่ะ โดยในเนื้อเรื่องนะคะของการแสดงชุดนี้เป็น Contemporary Dance ผสมผสานรำไทย ตัวละครนะคะก็คือบอสซัมค่ะ ซึ่งเกิดจากการทดลองวิทยาศาสตร์ของศาสตราจารย์ทำให้เกิดมาเป็นผู้นำมีความกล้าหาญ มีบุคลิกที่แข็งแรงค่ะ ในตัวบทระบำนะคะ จะเป็นการพูดถึงลักษณะนิสัยและการแต่งตัวค่ะ ส่วนบทประกอบนะคะ จะเป็นการแต่งขึ้นมาใหม่โดยใช้เนื้อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งมีความสร้างสรรค์เลยทีเดียวค่ะ โดยประเภทของตัวละครนะคะ เป็นตัวละครแบบมิติเดียวค่ะ เพราะว่าแสดงบทบาทแบบเดียวตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ในส่วนของดนตรีประกอบชุดการแสดงฉุยฉาย Powerpuff Girl นะคะ จะเป็นดนตรีที่คิดขึ้นมาใหม่ค่ะ จะผสมผสานระหว่างดนตรีไทยแบบดั้งเดิมของฉุยฉาย และทำนองเพลงของ Powerpuff Girl ค่ะ เป็นแบบที่มีความเป็นไทยและมีความสากลอยู่ร่วมด้วยค่ะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงท่อนรับของเพลงนะคะ และเพลงนี้ยังมีกิมมิคเล็กๆนะคะ เป็นคำว่า Powerpuff อยู่ในช่วงท้ายของเพลงด้วยค่ะ ซึ่งมีความน่ารักเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปฟังเพลงกันคร่าวๆนะคะ ท่ารำของการแสดงชุดนี้นะคะ จะมีการใช้ท่ารำแบบระบำด้วยในการตีบท และมีการใช้ท่าเฉพาะของตัวละคร เช่นท่าเหาะในแบบของ Powerpuff Girl เดี๋ยวเราลองไปชมการแสดงคร่าวๆกันดูนะคะ
เอย ช่วยชายเอย Ten from like a human Fly up to the sky and desire.
เครื่องแต่งกายและแต่งหน้าเป็นเครื่องแต่งกายแบบประยุกต์จากความเป็นไทยและความเป็นการ์ตูน โดยจะเน้นเรื่องของสีของตัวละครบลอสซัมเป็นหลัก คือสีชมพู และเน้นผมที่เป็นสีส้มตามในการ์ตูน มีการใส่โบแดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวละคร ส่วนเรื่องการแต่งหน้าจะแต่งให้คล้ายกับตัวการ์ตูนมากที่สุด เน้นเรื่องของสีของการบล็อกตา แต่งเป็นโทนชมพูค่ะ ฉากและเวทีของการแสดงนี้จะมีการใช้ฉากที่หมายถึงสถานที่ เป็นสถานที่ในเรื่องของการ์ตูน ก็จะมีพวกตึกอาคาร บ้านเรือน จะเน้นใช้สีสันที่เป็นสีพาสเทลเพื่อให้กลมกลืนกับชุดการแสดง ประเภทของฉากเป็นฉากสมจริง ก็คือสร้างขึ้นให้ดูสมจริง จะสร้างให้ดูเหมือนจริง แต่เพียงด้านที่มองเห็นเท่านั้น เช่น ฉากอาคารตึกในการแสดงนี้ การแสดงเราจะไม่มีอุปกรณ์ในการแสดงนะคะ การใช้แสงจะใช้แสงจากหลอดไฟ เป็นไฟสีขาวไม่ได้มีการใช้แสงอะไรเพิ่มเติมค่ะ เทคนิคพิเศษที่ใช้ในการแสดงชุดนี้จะมีฉากที่ทำการทดลองของศาสตราจารย์ ก่อนที่จะเกิด Powerpuff Girl ออกมาทำให้ดูเสมือนจริงค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมการวิจารณ์การแสดงของดิฉันนะคะ ถ้าหากข้อมูลขาดตกบกพร่องไปหรือผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย